อืมแล้วเจ๊เดือนน่ะผัวเจ๊เดือนกี่นิ้ว
ไม่รู้แม่ มีลูกตั้งสามคนแล้วแม่
คือเจ๊เดือนเป็นกุลสตรีค่ะเขาไม่ค่อยกล้าพูดไม่อยากหยาบคายไม่กล้าพูดว่านางเป็นแม่พระเป็นนางฟ้าเป็นกุลสตรี
เอาอะไรบอกทีมงานนะลูกเอาอะไรบอกทีมงานนะคะ
เจ๊เดือนเนี่ยจะเรียบร้อยอย่างนี้ตลอดชีวิตเลยนะแต่ว่าได้ลูกดีกับลูกเขยดีอ๋อ
ทัก มาจากแม่จ๋ายายาจะได้อะไรเดี๋ยวเจ้าดังใน TikTok จากแม่จ๋าเจ้าเดียวกับวันไร่ขิงนะคะ
พี่เอาไหน
มาจ้ะแม่จ๋าเจ้านี้นะจ้ะแม่จ๋ายอดขายหลักล้านวัดไร่ขิงแวะกันเลยจ้า
กลัวฟันแตกอะสิเธอ
เดี๋ยวให้ทีมงานดูแลให้นะจ๊ะรอแป๊บนึงนะคะที่รักขอบพระคุณนะคะที่รอค่ะ แม่หลบหน่อยอ่ะอ่ะเอาเลย
อ่า
แม่เขาเองแม่แม่แม่เอาเลย
อ่า
ให้แม่ให้แม่ตักให้อ่าแม่ยืนข้างๆ
มีผ้าเปียกให้เช็ดมือไหมมือแม่เลอะแล้ว ทิชชู่เปียกอ่ะ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอา
นี่ต้องราดเยอะๆคุณผู้ชมราดเยอะๆเลยราดเยอะๆแล้วก็กินเลยนี่ไม้จิ้มอยู่นี่นะคะ
แม่ชิมเลยค่ะแม่ระวังนะ
อร่อยมากนี่นี่นี่
แม่ร้อนไหม
อืม อืม อืม
จะชู่เปียกหมด ได้ไหมคะพี่ แม่ขอร้านน้ำจิ้มแบบสวยๆเลยค่ะแม่อ่า
อร่อยมาก เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมนี่
อ่ายั่วๆค่ะ
อร่อยมากมันแซ่บน้ำจิ้มมันแซ่บพี่ร้อนๆอร่อยมากขอทิชชู่แม่เช็ดหน่อย
แม่เช็ดก่อนนี่นี่อ่ะแม่
ต้องมีทิชชู่เปียกติดไว้นะ
มันเพิ่งหมดเมื่อกี้นี่แหละ ใหญ่ยาจ้ะแม่จ๋าใหญ่ยาจ้ะเจ้าดังใน TikTok ค่ะคุณแม่ค่ะวันนี้แม่ลีน่าจังบุกร้านเจ๊ดินอะไรเดือดท้าพิสูจน์ความอร่อยว่าจริงตามที่เขาดราม่าใน TikTok หรือเปล่าจ้า ร้อยห้าเส้น ได้ปะ
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ นี่มันโหดมากมันให้ฉันแหกขนาดนี้พี่ โอ้ยไอ้อ้วนมึงให้กูแหกขนาดนี้ แหกแล้วยังจะให้โอมอีกนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแม่ขออนุญาตนะคะอ่า ไปถ่ายรูปแม่ด้วย เอาคิดตรงนี้เลย
โอ้ยคนแก่หกสิบสี่มาทรมานเธอ เออ
แม่แม่อย่าเพิ่งลุกนะเดี๋ยวแม่ตก
เออ ใช้นี่จ้างกูห้าบาทแต่ใช้กูห้าสิบล้านอีเนี่ยอีเจ๊แบงค์อะเจ๊ ทรมานฉันคนแก่หกสิบสี่แล้วนะให้แหกขนาดนี้เธอ ไอ้อ้วน เอาเลียด้วยไหมไอ้อ้วน
ขอขออนุญาตให้แม่ถ่ายงานแป๊บนึงนะครับ
นี่ไอ้อ้วน นะ
อ่ะแม่
พอแล้วเดี๋ยวคนเขาเขารำคาญโอ้ยโอ้ย
อ่ะ เอาถ่ายแม่
โอ้ย
อ่ะแม่ยืนนี่เลย
มันมันให้ฉันแหกจนฉันฉันหุบไม่ลงเลยไอ้อ้วนมึงทรมานกูเนี่ย
แม่ลองขายหนูหน่อยหน้าร้านอ่ะ
นะ
TikTok เอาใหญ่ยาวแล้วแม่แบบเอาลง TikTok แม่เอาแรงๆเลย
ใหญ่ยาวใหญ่ยาวใหญ่ยาวสิบสองนิ้วมีผัวมาสิบเก้าคนเจอแค่คนเดียวสิบเก้าเอ้ยอ่ะสิบสองนิ้วแม่งโคตรใหญ่โคตรยาวเท่าแขนเลยอีนี่มึงเนี่ยมันขายทำไมฮะอีบ้ามันโรคจิตค่ะเพราะว่าผัวมันน่ะเล็กมันก็เลยต้องหาทางแก้ไขความเป็นโรคจิตของมันด้วยการทำลูกชิ้นปลาแท่งใหญ่ยาวออกมาขายเพื่อสนองนี้อีบ้าอีโง่
โอ้ยตอนนี้ดังมากเลยแม่
ดังอะไรอ่ะอี TikToker โรคจิตนะดราม่าดราม่าเออชิบหายเออ ว้าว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 
ยัวยัวจ้ะแม่จ๋าใหญ่แรงยายืดได้หดได้แต่กินแล้วจุกจุกจุกจ้า
โอ้โหเธอจ้างฉันห้าบาทนะใช้กูห้าสิบล้านเลยเนี่ย อีแบงค์เนี่ย เมื่อกี้ให้ฉันแหกขาด้วยนะ เลวมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวไปร้านนู้นต่อเดี๋ยวแม่เหนื่อย
อีอีนี่มันเลวค่ะคุณผู้ชมเออเนาะเลวมาก